นะครับ เซราะกราวแคนดง เอฟ ซี ทุกท่าน ไอ้งอกับมือดู บาทไมโครดูได้บาท ขุดดินบาท แล้วก็ เจ้าที่น้ำตาลบุรีรัมย์ บาท ให้ดูครับ เอฟ ซี ครับคุดเทครับคุดเทได้ครับคุดเทครับ ลงลงยูทูบก่อน เอฟ ซี เข้ามาก็หมดครับ ไอ้มือมือคือกาบาท เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับกดแชร์ครับกดแชร์ครับกดแชร์ครับ เอ่อซับโอนสุกเราขนม เอฟ ซี ทุกท่านนี่ก็มือไมโครดูได้บาท โนโซบุญบาท น้ำตาลบุรีรัมย์ครับบาท บริษัทหุ่นสำนานดีครับผม สำนานดีครับผม อ๋อครับ รามมาเคยเคยมือค่ะรามเคยมือมือได้ครับมือได้น่ะรามเคยมือไม่โคดูได้บาท รามเคย มือ ดูได้ บาท นี่พงพงชื่อกาคือชื่อกาใครเงี้ยว่าดิชื่อกาบาท นี่พงพงชื่อกาบาท